สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับแมวเหมียวอีกคลิปนึงนะคะ คลิปนี้ก็จะมาต่อกันในการแต่งหน้าช่วงที่ 6 นะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นของแก้มกันบ้างนะคะเพื่อนๆ ว่าเราจะตกแต่งสีสันบนพวงแก้มของเราให้สวยงามยังไงบ้างนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่จะมาปัดแก้มกันนะคะ แมวเหมียวก็มีข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะคะ การที่จะปัดแก้มให้สวยนั้นนะคะ จะต้องรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆ เรื่องแรกนะคะที่เพื่อนๆควรรู้นะคะก็คือ ให้เพื่อนๆลองดูรูปหน้าของตนเองนะคะว่าเพื่อนๆน่ะมีรูปหน้ายังไงบ้างนะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆรู้ถึงรูปหน้าของตนเองนะคะ เพื่อนก็จะได้รู้ว่าเพื่อนๆควรจะปัดแก้มยังไงนะคะ เพราะการปัดแก้มให้สวยนั้นนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับรูปหน้าของเพื่อนๆด้วยนะคะ ส่วนรูปหน้าของแมวเหมียวนะคะ แมวเหมียวเป็นคนหน้ากลมนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครหน้ากลมเหมือนแมวเหมียวนะคะ ก็ใช้วิธีปัดแก้มแบบที่แมวเหมียวจะอธิบายให้ฟังเนี่ยไปใช้ได้นะคะเพื่อนๆ วิธีการปัดแก้มนะคะ ก็มีอยู่ 3 วิธีนะคะเพื่อนๆ วิธีแรกนะคะ ก็คือการใช้มือนั่นเองนะคะเพื่อนๆ วิธีนี้นะคะ ให้เพื่อนๆใช้ 3 นิ้วนะคะ นิ้วกลาง นิ้วนาง และนิ้วชี้นะคะ ไปแตะเนื้อที่ปัดแก้มนะคะ แล้วก็มาแตะแก้มของเพื่อนๆนะคะ โดยให้เพื่อนๆนะคะ ยิ้มนะคะ ยิ้ม เมื่อเพื่อนๆยิ้มแล้วนะคะ แก้มของเพื่อนๆนะคะ ก็จะเป็นรูปส้มขึ้นมานะคะ เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆนะคะนำมือที่แตะที่ปัดแก้มแล้วเนี่ย ไปปัดให้เป็นวงกลมตรงรูปส้มก่อนนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ให้เพื่อนๆลากจากรูปส้มนั้นนะคะ เฉียงไปทางหูนะคะ เพื่อนๆ วิธีที่2นะคะ เพื่อนๆ ก็คือการใช้แปรงนะคะ เพื่อนๆ แปรงปัดแก้มนะคะ หัวแปรงนะคะก็จะเป็นแบนๆนะคะ แล้วตัวแปรงเนี่ยจะเป็นหัวตัดปลายเฉียงนะคะ เพื่อนๆ วิธีนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะนำแปรงไปแตะที่เนื้อที่ปัดแก้มนะคะ แล้วให้เพื่อนๆเคาะแปรงนะคะ เพื่อลดปริมาณของผลิตภัณฑ์ให้ออกจากแปรงบ้างนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะ ยิ้มนะคะ ยิ้มแล้วนำมือนะคะ ไปแตะตรงแก้มนะคะ ที่เป็นรูปส้มนะคะ เวลาเรายิ้มเนี่ยมันก็จะเป็นรูปส้มขึ้นมานะคะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะนำแปรงที่มีผลิตภัณฑ์ปัดแก้มแล้วเนี่ยมาวนเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ลากเฉียงขึ้นไปทางหูนะคะเพื่อนๆ วิธีที่ 3 นะคะเพื่อนๆก็คือการใช้ฟองน้ำนั่นเองนะคะเพื่อนๆ วิธีนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆนำฟองน้ำไปแตะที่ปัดแก้มนะคะ แล้วก็ยิ้มเหมือนกันนะคะ แล้วให้เพื่อนๆนำมืออีกข้างหนึ่งนะคะ ไปจับตรงรูปส้มนะคะเพื่อนๆ แล้วให้เพื่อนๆนำฟองน้ำที่มีผลิตภัณฑ์ที่ปัดแก้มนะคะ มาวนเป็นวงกลมเช่นเดียวกันนะคะ แล้วค่อยกดผลิตภัณฑ์ให้ลงบนแก้มนะคะ จากรูปส้มเฉียงไปทางหูนะคะเพื่อนๆ นี่คือวิธีการปัดแก้มนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีเทคนิควิธีการปัดแก้มนะคะ ก็สามารถมาแชร์กับแมวเหมียวได้นะคะ ก่อนที่จะจบคลิปวิดีโอนะคะ แมวเหมียวมีสินค้ามานำเสนอ ให้เพื่อนๆลองซื้อไปใช้กันนะคะ เป็นที่ปัดแก้มนั่นเองนะคะเพื่อนๆ หรือเรียกว่า blush on นะคะ blush on ตัวนี้นะคะ เป็นเนื้อฝุ่นนะคะเพื่อนๆ เนื้อของ blush on นะคะ เป็นเนื้อเนียนละเอียดนะคะ ราคา 100 บาทนะคะเพื่อนๆ